สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมเช่นเดิมนะครับ อ่าวันนี้ผมมี ชุดรับแขกอีกแล้วนะครับ ชุดรับแขกไม้มงคลโอ้โห อันนี้ได้ไม้เก่ามาไม้สวยมากเลยนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับหนึ่งชุดจะมีหกชิ้นนะครับผม ก็ตัวเดี่ยวเล็กนะครับสี่ชิ้นนะครับ ตัวกลางหนึ่งชิ้นแล้วก็ตัวยาวนะครับเมตรสี่สิบสามนะครับหนึ่งชิ้นนะครับผมโอ้โห ชุดนี้ลายไม้ เด็ดทุกชุดเลยนะครับผม ลายไม้จะเด็ดทุกชุดเลย นะครับ ก็แบบนี้นะครับขายไปสองชุดสามชุดแล้วนะครับ ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับผม เป็นชุดสุดท้ายในสต็อกเราแล้วนะครับผมไม่มีแล้วครับ ก็ ท่านที่สนอกสนใจนะครับ แบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับไปนั่งรับแขก นั่งจิบน้ำชาจิบกาแฟนะครับผม สวยงามมากครับอันนี้จะเป็นชุดรับแขกแขนโค้งนะครับงานเก่างานโบราณนะครับ เนี่ยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงแขนเนี่ยครับจะจะใส่สลักนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นช่างรุ่นแต่ก่อนนะครับ ทำไว้สวยงามมากครับผม ดำทั้งชุดเลยนะครับ ถ้าชอบแบบนี้นะครับมีที่ร้านนะครับผม ครับสวัสดีครับ